สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องสไตล์บาโจนะครับวันนี้ผมจะเอาหวยสูตรเลขเด่นบนมาฝากนะครับเพื่อนๆนะครับสูตรนี้ก็เดินดีตลอดนะครับมีสถิติคือไม่เข้ามางวดเดียวเท่านั้นเองนะครับแต่งวดที่ผ่านมาก็เข้าอีกนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้เอามาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับงวดนี้ประจำวันที่ 16 เดือน 10 ที่จะถึงนะครับเพื่อนๆนะครับสถิติก็ไม่ให้ดูเยอะเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็ดูแล้วกันนะครับอาจจะเข้าทั้ง1ตัวแล้วก็2ตัวนะครับเพื่อนๆนะครับจะเดินดีตลอดนะครับสูตรนี้ วิธีคำนวณก็เดี๋ยวผมจะให้ดูท้ายคลิปแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับที่ไม่เข้างวดเดียวก็คืองวดวันที่ 16 เดือน 6 เท่านั้นเองนะครับให้เด่น 3 กับ 3 4 5 นะครับแต่เลขจะออก1 8 1 6 นะครับเพื่อนๆนะครับที่ผ่านมาก็ งวดเดียวเท่านั้นเองนะครับดังนั้นก็เข้ามา 2 ตัว 1 ตัวเข้าเดินดีมาตลอดนะครับเพื่อนๆนะครับ ให้ดู สถิติแค่ไม่เท่าไหร่นะครับย้อนหลังให้ดูไม่เท่าไหร่นะครับกลัวสถิติมัน วิดีโอคลิปมันจะยาวเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนะครับวันที่ 1 เดือน 9 นะครับก็ออก 686 ก็เข้าไป 2 ตัวนะครับ6กับ8นะครับเลขเด่นจะเป็น7 6 7 8นะครับก็จะเข้า 2 ตัวนะครับ วิธีคำนวณให้ดูย้อนหลังแค่3งวดเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆครับตรงนี้นะครับ วิธีคำนวณครับเอาหลักพันมาตั้งนะครับบวกด้วย 2 ทุกครั้งนะครับเลข 2 เป็นค่าคงที่นะครับเพื่อนๆนะครับ หลักพันนะครับก็คือ8นะครับ8บวก2นะครับ2ค่าคงที่ครับก็เท่ากับ10นะครับเอาหลักหน่วยตัวเดียวมาตั้งนะครับจากนั้นก็นับเพิ่มแต้มไปครับก็เป็น0 1 2นะครับก็จะได้เลขเด่น3ตัวนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการไปซื้อสลากกินแบ่งในงวดต่อไปครับงวดต่อไปออกอะไรครับวันที่16เดือน9ออก650นะครับเลข0ก็จะเข้านะครับหลักหน่วยนะครับวันนี้หลักพันก็คือเลข0นะครับเพื่อนๆนะครับ0มาบวก2นะครับ2ค่าคงที่นะครับบวก2ทุกครั้งก็จะได้กับ2นะครับนับเพิ่มแต้มไปก็เป็น2 3 4นะครับงวดที่ผ่านมาออกอะไรครับวันที่1เดือน10ครับออก102นะครับเลข2ก็จะเข้าหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆนะครับงวดนี้นะครับ หลักพันก็คือเลข7นะครับเพื่อนๆนะครับ7มาตั้งบวกด้วย2ค่าเป็นค่าคงที่นะครับ7บวก2ก็เท่ากับ9นะครับเพื่อนๆนะครับเอา9มาตั้งครับนับเพิ่มแต้มไปก็เป็น0 1นะครับก็จะได้เลขเด่น3ตัวก็คือ901นะครับมาดูซิว่าครับวันที่16เดือน10ที่จะถึงนี้งวดต่อไปที่จะถึงนี้ครับ เลขเด่น3ตัวนะครับ901ตัวไหนมันจะมานะครับหรือจะมา2ตัวหรือว่ามันจะมาตัวเดียวก็เพื่อนๆก็ต้องใช้วิจารณ์ด้วยละกันนะครับเอาเปรียบเทียบอาจารย์ท่านอื่นด้วยเลขเด่นนะครับตัดให้เหลือชุดน้อยที่สุดในไปซื้อสลากกินแบ่งในชุด3ตัวบนแล้วก็2ตัวบนนะครับเพื่อนๆนะครับฝากไว้พิจารณาแล้วกันนะครับและผมก็เน้นย้ำทุกครั้งเลยว่าสูตรหวยมันไม่เสมอไปนะครับที่มันจะเข้าทุกงวดเพื่อนๆก็ต้องใช้วิจารณ์เยอะๆด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็หวังว่าวันที่16เดือน10นี้คงจะถูกหวยด้วยกันทุกคนนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ